สวัสดีจากประเทศฝรั่งเศสค่ะ วันนี้เราจะมา แนะนำ วิธีการใส่ สายนะสำหรับ Speedy รุ่นนี้ค่ะ เราซื้อมาเมื่อปี สองพันสิบเก้า นะคะ เป็นรุ่นที่ไม่มีสาย แล้วก็ราคาก็โอเคนะ ราคาเริ่มต้นไม่แพงตอนนั้นปี สองพันสิบเก้า ก็อยู่ที่ แปดร้อย ยูโรค่ะ ส่วนณปัจจุบันนี้ก็ราคาขึ้นเท่าตัวเลยนะคะ ความตั้งใจแรกนะ เราก็อยากจะมีกระเป๋าใบนี้ ไว้ใช้เวลาเดินทางกลับไทยนะคะ แต่ว่าเราก็ยังไม่เคยได้ใช้เลยนะ เพราะว่าเนื่องจากที่แบบ เป็นหิ้วอย่างเดียวนะ ไม่มีสาย ก็เลยไม่ค่อยสะดวกนะในการเดินทาง เราเห็นเขาทำกันเยอะเลยนะคะ ก็วิธีการง่ายๆค่ะ ซื้อ D-Ring ค่ะ มาใส่นะ แล้วก็สายสะพายนะคะ เป็นสายสะพายหนังนะ ที่แบบสีใกล้ๆกับตัวหูหิ้วนะคะ ก็วิธีการก็ตามนี้เลยนะ ง่ายๆ จริงๆ ถ้าซื้อมาประมาณ สอง เซนนะ ของ D-Ring อะค่ะ ก็กำลังดีนะ แต่ของเราซื้อมา สองจุดห้า นะ ก็อาจจะใหญ่ไปนิดนึง แต่ไม่เป็นไรค่ะ เราใช้ได้ค่ะ ส่วนสายสะพายนะคะ เราก็ซื้อจากเว็บ amazon dot fr ค่ะ ร้านนี้จะค่อนข้างคุณภาพดีเลยนะ เป็นหนังวัวแท้ค่ะ เป็นหนังวาเชต้าค่ะ ก็ความกว้างก็อยู่ที่ หนึ่งจุดแปด เซนนะคะ สายก็สามารถปรับความยาวได้ค่ะ ราคาสายกระเป๋านะ ซึ่งเป็นหนังวัววาเชต้านะคะ ก็ราคาจะสูงหน่อยนะ ก็ประมาณ สามสิบ ยูโรก็ประมาณพันค่ะ เเราเห็นบางคนเขาก็ทำอีกวิธีหนึ่งนะ โดยการเจาะ ด้านข้างนะ เจาะรูด้านข้างเพื่อที่จะใส่ห่วงนะ แต่ว่าเราไม่อยากทำอะไรกับกระเป๋านะ เราอยากจะคงสภาพเดิมไว้นะคะ ส่วนข้างในกระเป๋านะ เราก็จะใส่ตัว insert organizer นะ เป็นตัวจัดระเบียบกระเป๋าไว้นะ แล้วก็เป็นพวกถุงที่เขา อัดลมไว้อะนะ ยัดเข้าไปข้างในกระเป๋าเพื่อทำให้กระเป๋าพองนะ ไม่ ไม่แฟบนะคะ ก็เราเก็บก็ประมาณนี้นะ ครั้งหน้าเราก็จะใช้กระเป๋าใบนี้นะ ในการเดินทางกลับประเทศไทยได้ค่ะ ก็สะดวกมากขึ้นนะ สามารถสะพายได้ค่ะ ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมเข้ามาติดตามนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้า อี พี หน้าค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ